สวัสดีครับนะครับ พบกับนะครับ สี่สิบห้า นาทีมีความรู้มาฝากนะครับ จากผมเสือฮอตอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะ สอนนะครับในเรื่องของการคัดบอลนะครับ บอลสูงต่ำสองลูกครึ่งควบสามนะครับ แล้วก็เรทราคาครึ่งควบลูกนะครับ และก็ราคาพูนั้นอยู่ในเกณฑ์นะครับ หนังสือผู้เล่นคนที่ สิบสอง ก็คือนะครับ หนึ่งจุดหกศูนย์ ถึง หนึ่งจุดหกสี่ นะครับ ย้ำอีกครั้งนะพูนะครับ ในหน้าบอลต่อนะครับ ครึ่งควบลูกพูที่จะชนะราคานี้ได้ก็คือ หนึ่งจุดหกศูนย์ ถึง หนึ่งจุด เอ่อ หนึ่งจุดหกสี่ หรืออาจจะต่ำกว่า หนึ่งจุดหกศูนย์ ก็ได้นะครับ ก็ยิ่งดี หรืออาจจะ เปิดในราคาครึ่งควบลูกแล้วไหลนะครับ ไปถึง หนึ่ง ลูกนะครับ ซึ่งราคานี้มันมันดีอย่างหนึ่งก็คือเจ้ามองว่าคู่นี้จะมองว่าจะเกิด หนึ่ง ประตูจากหน้าบอลต่อนะครับ เป็นอย่างน้อยนะครับ อ่าแล้วก็นะครับอาจจะเกิดสอง อ่าเกิดสองประตูนะครับ เพื่อกินราคาครึ่งควบลูก ซึ่งมันก็ดีในการคัดบอลสกอร์สูงของเราที่ต้องการนะครับ มี สอง ประตูขึ้นไปนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็อัดคลิปนะครับ ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เวลา สิบห้านาฬิกาสิบหกนาทีนะครับ หรือบ่ายสามสิบหกนาทีนะ เดี๋ยวเราก็จะไปเริ่มนะครับ คัดบอลใน บอลเรทราคาสูงต่ำสองลูกครึ่งควบสามนะครับ ในราคาแฮนดิแคปครึ่งควบลูกนะครับ ราคาพูนะครับ หนึ่งจุดหกศูนย์ ถึง หนึ่งจุดหกสี่ นะ ซึ่งเป็นเรทราคาพูอยู่ในหน้าบอลต่อครึ่งควบลูกที่จะสามารถชนะราคาไปได้อ่าเดี๋ยวเราไปเริ่มกันครับ เช่นเคยนะครับ เราก็เข้าไปที่แอปนะครับ หรือเว็บ ที เอส Score นะครับ อ่ะเมื่อเราเข้ามานะครับ เราก็กดตรงที่อัตราต่อรองเช่นเคย อ่ะเลือกไปที่บอลสองลูกครึ่งครบสามนะครับ เกมสูงต่ำเนาะ แล้วก็ ถ้าจะให้ดีนะ ผมมองว่าให้เจ้าบ้านเนี่ยเป็นฝ่ายต่อ นะครับ ครึ่งครบลูกจะดีดีกว่านะครับ ตอนนี้มี อ่าให้เลือกทั้งหมดสามคู่นะ เดี๋ยวเรากดเข้าไปดูกัน นะครับ เพราะผมมองว่าบอลเจ้าบ้านเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยนะครับ มันมันได้สภาพแวดล้อมที่คุ้นเคย แล้วก็ได้แรงเชียร์นะ ซึ่งซึ่งมันมันมันอยู่ในหน้าบอลต่อที่ที่จะสามารถชนะราคาไปได้อีกอีก อีกรูปแบบหนึ่งนะ ผมมองงี้นะครับ อ่าตอนนี้เข้ามาสามคู่นะมี ห้าทุ่มครึ่งเป็นบุนเดสลีกาสองเยอรมันคู่ระหว่าง อ่า เอส เอส วี อ่า ยานเลเกนบวกนะครับแล้วก็มี เอฟ ซี เบอร์เวสลินนะเป็นออสเตรียดีสองห้าทุ่มครึ่ง แล้วก็มี เวสต์บอมบิชอัลเบียนนะครับตีสองฟุตบอล อังกฤษแชมเปี้ยนชิพตัวนี้เหรียญราคาพูที่ที่ เข้าเกณฑ์อยู่ในหน้าบอลต่อรู้สึกว่าจะมีแค่สองคู่เท่านั้น ก็คือคู่ห้าทุ่มครึ่งนะเป็นบุนเดสลีกาสองเยอรมันคู่ เอส เอส วี ยานเลเกนเบิร์กนะครับเห็นไหมผู้ชนะจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเก้า อันนี้ของบริษัทคาวนะที่ผมใช้อยู่ในตัวนี้แล้วก็มีอ่า เอฟ ซี เบอร์เวสลินนะครับ หนึ่งจุดสี่เจ็ด ส่วนเวสบอมนั้นเกินนะเกิน หนึ่งจุดหกสี่ นะครับไปที่ หนึ่งจุดหก เอ่อ หนึ่งจุดเจ็ดสาม เลยทีเดียวนะครับฉะนั้นนะครับเราลองกดเข้าไปดูนะครับเรื่องของสถิติการยิงประตูผลงานการพบกันนะครับแล้วก็เรื่องของราคาว่านะมันมีแนวโน้มไปในหน้าบอลต่อไหมนะครับถ้าไปนะครับนะผมเชื่อว่าคู่นี้มีโอกาสเกิดสกอร์ได้สูงนะครับเริ่มกันที่คู่แรกเลยนะครับนะบุนเดสลีกาสองเยอรมันนะครับคู่ระหว่าง เอส วี อ่า เอส เอส วี ยานเลเกนบวกนะครับกดเข้าไปดูปุ๊บ อ่ะมาตรงวิเคราะห์นะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับราคามันได้ไหลจากครึ่งครบลูกไปที่หนึ่งลูกนะของคราวนะนะโดยคร่าวๆนะครับ ส่วนเรื่องผลงานการพบกันก็มี เสมอ หนึ่งหนึ่ง นะครับ มี อ่า เอส เอส วี ยันเลเกนบวกบุกไปชนะ สองศูนย์ มีอ่า เอส วี ยันเลเกนเบิร์กแพ้ หนึ่งสอง แล้วก็มีอัตราการเกิดสกอร์ หนึ่งหนึ่ง สองศูนย์ สองหนึ่ง นะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราต้องการในตรงจุดนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้นะเมื่อพบกัน อ่ะเลื่อนลงไปดูเรื่องของสถิติครับ อ่ะห้านัดหลังสุด นะครับเห็นไหมครับ อ่า เอส เอส วี ยานเลเกนบวกชนะไป สี่สิบ เสมอ สี่สิบ แพ้ ยี่สิบ คือชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง นะผลงานโดยรวมถือว่าใช้ได้นะครับ อ่าส่วนทีมเยือน เอส เค บี เก เอา ห้านัดหลังสุดชนะเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เสมอ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็แพ้ไปถึง สี่สิบ เอ่อสุดทีครับแพ้ไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือชนะ หนึ่ง เสมอ ศูนย์ และแพ้ไปถึง สี่ แน่นอนครับฟอร์มช่วงหลังเจ้าบ้านดีกว่าชัดเจนแน่นอนเรื่องของการยิงประตู ห้า นัดหลังสุดนะครับ เอส เอส วี ยันเลเกนบวกก็ยิงไปถึง สิบ ประตูเฉลี่ย สองจุดศูนย์ นะถือว่าเป็นเป็นไปตามสิ่งที่เราต้องการก็คือยิงเฉลี่ยนัดละสองนะแล้วอยู่ในหน้าบอลต่อด้วย เกมรับเสียไป หก ประตู คิดเฉลี่ยนัดละ หนึ่งจุดสอง ส่วนนะครับทีมเยือน ห้า นัดหลังสุดแม้จะฟอร์มไม่ไม่ค่อยดีนะ แต่ก็ยิงไปถึง เก้า ประตู คิดเฉลี่ยนัดละ หนึ่งจุดแปด ส่วนเกมรับ ก็เสียไปถึง สิบสี่ ประตู ค่อนข้างมีปัญหาในเรื่องของเกมรับเลยทีเดียวสำหรับทีมเยือนเสียไปนัดละ สองจุดแปด นะครับ เกมรุกดีด้วยกันทั้งคู่ครับตรงนี้ แต่เกมรับทีมเยือนอย่าง เอส เค บี เค แอล นั้น แย่กว่านะครับ ส่วนฟอร์มนะครับเช็คฟอร์มเรื่องของการได้เล่นในบ้านนะครับ เอส เอส วี ยาเกเรนเบิร์กชนะไปถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เสมอ สี่สิบ ได้ยังไม่แพ้ ฟอร์มในบ้านแกร่งมากเลยนะครับเนี่ยถ้าเช็คจากตรงนี้นะชนะ สาม เสมอ สอง และยังไม่แพ้เลย ส่วนเกมเยือนของ เอส เค บี เค แอล ห้า นัดหลังสุดก็ไม่ชนะใครเลย เสมอไปเพียง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แพ้ไปถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ คือ ชนะ ศูนย์ เสมอ สอง และแพ้ไปถึง สาม เรื่องของการยิงประตูในบ้านยังยอดเยี่ยมนะครับสำหรับเจ้าบ้าน เอส เอส วี ยาเกเรนเบิร์ก ห้า นัดยิงไปถึง สิบสอง ประตูคิดเฉลี่ยนัดละ สองจุดสี่ เกมรับมีเสียอยู่บ้างครับ นะเสีย ห้า ประตูคิดเฉลี่ยนัดละ หนึ่งจุดศูนย์ ส่วนผลงานการออกเยือน ห้า นัดหลังสุด เอส เค บี เค แอล นะครับก็เสียไป สี่ ประตูเออตัวทีครับยิงไป สี่ ประตูคิดเฉลี่ยนัดละ ศูนย์จุดแปด เกมรับก็ต้องบอกว่ายังเป็นปัญหาอีกเช่นเคยนะเวลาออกเยือนหรือว่าเล่น ห้า นัดหลังสุดนะ เกมออกเยือนเห็นไหมครับเสียไปถึง สิบสอง ประตูใน ห้า นัดคิดเฉลี่ยนัดละ สองจุดสี่ ทีม ต่อยิงนัดละ สองจุดสี่ ทีมเยือนเสียนัดละ สองจุดสี่ มันก็เป็นอะไรที่ สมเหตุสมผลแล้วก็สอดคล้องกันนะทีนี้เราไปดูในเรื่องของราคาเห็นไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นเบียดสามหกห้าก็ดีคราวก็ดีทั้งสองบริษัทปรับลดลงอยู่ในหน้าบอลต่อนะครับให้ความสำคัญไปที่ เอส เอส วี ยานเลเกนเบิร์ก นะครับบอลเนี่ย เช็คที่ราคาแฮนดิแคป นะครับไม่ว่าจะเป็นคราวหรือเบียดสามหกห้าเปิดมาครึ่งครบลูก ทั้งสองบริษัทตอนนี้ทั้งสองบริษัทไหลไปที่หนึ่งลูกแสดงว่าคู่นี้เจ้าเปิดหนีราคาครึ่งครบลูกแน่นอนมองว่าจะมีสกอร์จาก เอส เอส วี ยาเลเกนเบิร์ก อย่างแน่นอนนะ สูงต่ำ อ่าเปิดที่สองลูกครึ่งครบสามปัจจุบันก็ยังอยู่สองลูกครึ่งครบสามผมค่อนข้างที่จะชอบนะในราคาสูงต่ำที่ค่อนข้างนิ่งเนี่ยผมเชื่อว่าคู่นี้จะถึงสามประตูเลยทีเดียว นะผมค่อนข้างมั่นใจแบบ ทุก ทุกคนดูราคาบ่อยๆนะครับแล้วแล้วแล้วจะเกิดความชินตานะครับนะ ซึ่งสถิติก็ได้ราคาก็ได้นะครับในตรงจุดนี้ ผมมองว่า คู่นี้มีสองประตูจาก เอส วี ยาเลนเคนเบิร์กแน่นอน อาจจะ สองศูนย์ เป็นอย่างน้อยแหละเพื่อกินราคาครึ่งครบลูก หรือนะครับอาจจะนะครับ ชนะ สองหนึ่ง นะครับอาจจะได้กินราคาครึ่งหนึ่งเพราะ ต้องต้องบอกงี้นะครับว่าเพราะเจ้าบ้านเองก็มีเสียประตูเห็นไหมครับนัดละหนึ่งประตูนะ เป็นอย่างน้อยสถิติมันมันบอกไว้อย่างนี้นี่ครับห้านัดหลังสุดก็เสียไปหกประตูนะคือคือก็มีเสียนะครับ นะแต่ทีมเยือนแค่เสียเสียเยอะกว่าแค่นั้นเอง มา สถิติแล้วก็ราคานะครับเป็นตัว บอกว่าจะมีสกอร์ นะครับ ซึ่งแอดมินก็ได้กล่าวไว้ตลอดนะ ผมมองว่าคู่นี้ อ่ะยังยังขี้เหร่เลยให้ เอส วี ยานเลเกนเวิร์กชนะ สองศูนย์ เพื่อกินราคาอ่ะ แฮนดิแคปครึ่งครบลูกนะครับเพราะราคาพูเห็นไหม หนึ่งจุดห้าห้า ที่ปรับลดลง ของเบสสามหกห้าแล้วก็ราคาของบริษัทคาวจ่ายเพียง หนึ่งจุดห้าเก้า ก็เป็นอะไรที่สัมพันธ์สอดคล้องกัน นะครับพูใน เหรียญราคาครึ่งครบลูกนะครับ นะแล้วราคาพู หนึ่งจุดห้าห้า นะครับหรือ หนึ่งจุดห้าเก้า เป็นอะไรที่มันอยู่ในหน้าบอลต่ออยู่แล้วแล้วก็ไปใกล้เคียงกับเหรียญราคาแฮนดิแคป ลูกหนึ่งที่จะสามารถชนะ ราคาแฮนดิแคปไปได้ด้วยนะครับนะ หนึ่งจุดสี่เจ็ด ถึง หนึ่งจุดห้าศูนย์ เป็นราคาแฮนดิราคาพูที่อยู่ในหน้าบอลต่อหนึ่งลูกที่จะสามารถชนะราคาไปได้นะเดี๋ยว นะครับคู่นี้เราติดดาวไว้แล้วมาเช็คผลกันนะครับในวันพรุ่งนี้ว่า นะ บอลคู่นี้จะเป็นไปตาม ราคาและก็บทวิเคราะห์ผมไหมนะซึ่งผมทำคลิปนี้สอนเพื่อจะให้ทุกคนนั้นนำสามารถนำไป วิเคราะห์บอลได้นะครับ นะ อ่าผมติดดาวไว้ในคู่นี้นะคู่นี้ก็สวยนะ อ่าแล้วก็ไหลขึ้นไปถึงสามลูกด้วยคู่ของออสเตรีย ดี สอง เนี่ยแต่ผม กลัวว่าคลิปนี้มันจะยาวเกินไปนะครับแต่เราก็ไปเช็คสถิติโดยคร่าวๆไว้ก่อนก็ได้นะครับ เรื่องของสถิติการพบกันโอ้มีสกอร์ดีเลยครับจบ สองหนึ่ง สามหนึ่ง สามหนึ่ง สามสอง อ่าประมาณนี้สถิติการยิงประตูห้านัดยิง หนึ่งจุดหก ห้า นัดยิง หนึ่งจุดหก อ้อเกมลูกดีด้วยกันทั้งคู่นะครับ แต่ติดอยู่ที่เจ้าบ้านเสียน้อยไปหน่อยนะครับส่วนในเรื่องของราคาก็เอียงมาทางอ่าในหน้าเจ้าบ้านนะครับเบอร์เวทลิ้นสูงต่ำ ก็ไหลจากสองลูกครึ่งครบสามมาสามลูกนะ ราคาแฮนดิแคปก็ไหลจากครึ่งครบลูก มาหนึ่งลูกครึ่งครบลูกมาลูกครบลูกครึ่งอ้อก็ถือว่าสวยนะคู่นี้ นะครับแต่เรื่องของสถิติการยิงประตูผมว่าสู้ของเยอรมันไม่ได้นะ เห็นไหมครับยิง หนึ่งจุดแปด ยิง หนึ่งจุดสอง ก็ถือว่าพอใช้ได้อยู่นะ อ่ะคู่นี้งั้นเราก็ติดดาวไว้อีกสักคู่หนึ่งนะครับก็เดี๋ยว นะผมให้สองคู่นี้นะครับเรื่องของการสอนอ่า บอลในหน้าบอลต่อครึ่งครบลูกเหรียญราคาพูนะครับ หนึ่งจุดหกศูนย์ ถึง หนึ่งจุดหกสี่ นะครับเดี๋ยวเรามาเช็คผลกันพรุ่งนี้ว่าจะมีสกอร์นะครับสองประตูขึ้นไปไหมจากสองทีมนี้นะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวมาเราเรามารอเช็คผลกันนะครับ
สวัสดีครับอ่ะตอนนี้ก็เวลา แปดนาฬิกาสิบสามนาทีนะครับ ของวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็จะมาเช็คผลบอลนะครับที่ผมทำคลิปอ่า วิเคราะห์การคัดบอลนะครับแนวทางสกอร์สูงแรกนะครับอ่าบอลสูงต่ำสองลูกครึ่งครบสามเรทราคาครึ่งครบลูกนะครับที่ราคาพูนั้นอยู่ในเกณฑ์นะครับ อ่า หนึ่งจุดหกศูนย์ ถึง หนึ่งจุดหกสี่ นะครับอ่าหรือจะต่ำกว่า หนึ่งจุดหกศูนย์ ก็ยิ่งดีนะครับนะเป็นเป็นเกณฑ์ราคาที่อยู่ในหน้าบอลต่อที่จะสามารถชนะราคาไปได้เดี๋ยวเราไปเช็คผลกันนะครับ สองคู่นะที่ให้ไว้บอลของเยอรมันแล้วก็ออสเตรียนะรู้สึกว่าบอลของออสเตรียจะไปตรงกับ วี ไอ พี ของแอดมินด้วยนะครับ ส่วน วี ไอ พี ของผมเมื่อคืนต้องกราบขออภัยนะครับ อ่ะไปดูครับ อ่ะคู่แรกเห็นไหมครับ บุนเดสลีกาสองเยอรมันนะครับคู่ระหว่าง เอส เอส วี ยาเกเรนเบิร์กนะครับก็ชนะ สามสอง ครึ่งแรกยิงสองประตูนะครับของ อ่าเบอร์สองนะครับที่ติ๊กไว้บอลเดทราคาครึ่งครบลูกนะครับทำไมไม่ขึ้นราคาเลยอ่าเดี๋ยวกดตรงนี้แล้วกันนะครับเมื่อวานที่บอกไว้ อ่าบอลสูงต่ำสองลูกครึ่งครบสามแล้วก็เรทราคาครึ่งครบลูกนะครับ อ่าเห็นไหมครับขึ้นมาสองตัวนี้เห็นไหมครับ อ่าก็ชนะราคา นะครับมีมีชนะราคาทั้งสองคู่ด้วยนะครับคู่แรกชนะ สามสอง เห็นไหมครับ แล้วก็คู่สองชนะ สามหนึ่ง มีสกอร์นะครับ สองศูนย์ ครึ่งแรกเลยทีเดียวนะถือว่า ใช้ได้นะครับในราคาแบบนี้ ไปดูยิงนาทีเท่าไหร่นะครับ คู่แรก ยิงนาทีที่เจ็ดนะครับแล้วก็นาทีที่สิบเอ็ด ผมว่าน่าจะได้ราคาหนึ่งลูกอยู่นะเพราะว่าบอลสองลูกครึ่งครบสามนะเตะไปประมาณสัก อ่า เจ็ดแปดนาทีก็น่าจะมีราคาหนึ่งลูกมาให้กดแล้วเดี๋ยวเราเช็คได้ครับ อ่ากด เนี่ยฮะยิงตอน ถ้าใครกดในเนี่ยมีราคาหนึ่งลูกตั้งแต่นาทีที่สองสามไปแล้วนะครับเนี่ย ใครกดหนึ่งลูกน้ำแปดนี่ กินเต็มกันไปเลยนะครับในคู่แรกเนี่ย นะฮะเนี่ย ยิงนาที ที่หกนะครับ อ่า หกถึงเจ็ดเนี่ยในราคาหนึ่งลูกน้ำเก้านะ นะครับ แล้วก็มี อ่าสองประตูในนาทีที่สิบเอ็ดนะครับคู่แรกกินเต็มกันไป นะครับบอลราคาครึ่งครบลูกนะ บอลสูงต่ำส่วนคู่สองยิงนาทีที่ยี่สิบเอ็ดโอ้โหนี่ได้ราคาสวยเลยยี่สิบเอ็ดกับสามสิบสี่นะครับก็ถือว่านะใช้ได้นะครับในราคาครึ่งครบลูกนะ อยู่ในหน้าบอลต่อนะครับพู หนึ่งจุดหกศูนย์ ถึง หนึ่งจุดหกสี่ นะครับนะ นี่ฮะราคาพูนะครับไหลในหน้าบอลต่อชัดเจนนะครับตอนแรกราคาเปิดมาที่ หนึ่งจุดหกเจ็ด ไหลลงเหลือ หนึ่งจุดหกสอง ส่วนคาวเปิดที่ หนึ่งจุดหกเจ็ด ไหลลงเหลือ หนึ่งจุดหกหก นะครับก็ไหลลงทั้งสองบริษัทอยู่ในหน้าบอลต่อนะครับ คู่นี้ก็เช่นกันเห็นไหมครับเปิดมา หนึ่งจุดห้าเจ็ด ไหลลงเหลือ หนึ่งจุดสามสาม ไหลไปถึงลูกควบเลยด้วยซ้ำนะครับเนี่ยพูนะครับหนึ่งเปิดเอ่อคาวเปิดมา หนึ่งจุดหกหนึ่ง ไหลลงเหลือ หนึ่งจุดสามหนึ่ง นะครับถือว่าใช้ได้นะครับนะก็ ลองนะครับนำ ราคาแบบนี้ไปคัดดูนะบอลเอ่อสองลูกครึ่งควบสาม นะครับเนี่ย นะครับบอลสองลูกครึ่งควบสามสูงต่ำนะครับแล้วก็เน้นไปที่เจ้าบ้านต่อครึ่งควบลูกนะครับ นะภูชนะ หนึ่งจุดหกศูนย์ ถึง หนึ่งจุดหกสี่ ตามตำราหนังสือแอดมินเลยนะครับลองไปฝึกคัดดูนะครับ ส่วน วี ไอ พี เมื่อคืนผมต้องกราบขออภัยจริงๆนะครับเนี่ยฮะ คัดไว้สามคู่นะบอลราคาสูงต่ำ นะครับที่สอนไปวันก่อนนะครับ เนี่ยบอลราคาสูงสามลูกใช่ไหมฮะ ราคาเสมอเจ้าบ้านต่อปปทีมเยือนต่อปป เนี่ยครับผมคัดไว้สามคู่ไปจับคู่ไม่ยิงมานะฮะ แหม ขออภัยจริงๆนะครับสำหรับคู่นี้ พลาดนะครับไม่น่าเชื่อนะบอลเกมลูกเดี๋ยวผมให้ดูก็ได้นะครับ นะ ยิงเฉลี่ยกันนะครับนัดละ หนึ่งจุดแปด สองจุดศูนย์ นะในห้านัดหลังเล่นอ่ะ เล่นในบ้านนะครับนี่ยิงเฉลี่ยนัดละ สามจุดศูนย์ ออกเยือนยิงเฉลี่ยนัดละ สองจุดหก มาวันนี้จบ ศูนย์ศูนย์ นะครับ ยอมใจเลยนะครับกราบขออภัยจริงๆครับสำหรับคู่นี้นะ ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยววันนี้ผมจัดให้ใหม่อีกเช่นเคยนะครับแต่ก็อย่าลืมนะครับ บอลต่อนะครับครึ่งครบลูกเจ้าบ้านนะครับนี่เจ้าบ้านเดียดสูงต่ำ สองจุดสาม นะ ก็ลองนำไปคัดกันดูนะครับมีสกอร์ สองศูนย์ สองศูนย์ ทั้งสองคู่เลยแล้วก็บอลต่อสามารถชนะราคาไปได้นะครับก็ลองนำไปคัดดูนะครับวันนี้ก็ขอจบคลิปอ่าเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ